คณะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ผู้ผู้
เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสุขุสุคนครับผม
คณะผู้จัดงานทุกท่านนะครับ
ช่องต้นวิมลชัยละเพิ่น Official ครับพี่น้อง
วันนี้นะครับผมพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ปานแดงนะครับสารวัตรสถานีตำรวจภูธรหนองไม้งามนะครับ
มาเบิ่งบรรยากาศ ด้านหน้าเวทีครับ
ได้ดูแลความรักษาความปลอดภัยในงานในครั้งนี้นะครับ
โอ้สอนพี่น้องบ้านกวดครับพี่น้อง
ก็
นะครับ
ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องที่มาจาก
โอ้สนามเดินโรงเรียน นะครับกว้างๆสิเต็มแล้วพี่น้องครับ
ทุกทุกที่นะครับเอฟซีต่างๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
คนหลายแห้งครับพี่น้อง
ก็
ตอนนี้ก็
ยินดีต้อนรับนะครับใน
อีหลากะขายเสืออยู่นะครับ
งานของ หนองไม้งามนะครับ วันนี้ผมนะครับเป็นตัวแทน
โด นๆได้มาทางนี้นะครับพี่น้อง
นะครับ
นะครับอีหลากะ
รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับขอให้พี่น้อง
ขายเสือเนี่ยขายดีแห้งเลยพี่น้องครับ
นะครับพี่น้องหนองไม้งามนะครับเป็นเราก็เป็นเจ้าภาพนะครับจากบ้านใกล้เรือนเคียงหรือต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับเขามีโอกาสได้มาเที่ยวหนองไม้งามนะครับ
สวัสดีครับพอชิตะนะครับ
เราก็จะเป็นเจ้าภาพที่ดีคือดูแลพี่น้องให้มีความสุขนะครับชมรับชมดนตรีที่นะครับเป็นดนตรีที่
สวัสดีพ่อนนท์ครับ
ในยุคนี้นะครับเป็นอันดับเบอร์ต้นๆเลยครับในของประเทศไทยเรานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยหมูเล่นระบาด สวัสดีพ่อต้น
ก็ขอ
เออ
จักรพันธ์ด้วยนะฮะ
กราบเรียนพี่น้องนะครับให้
ถามหากันติดกันดีดี
ชมดนตรีอย่างมีความสุขนะครับ
ได้เรียนพิเศษกันเลย
เหตุทะเลาะวิวาทต่างๆเรามีกฎกติกาในการรับชมนะครับมีกฎหมายนะครับที่นะครับเกี่ยว
ได้เรียนพิเศษ
เป็นตะมวนละมือเสียกันเบิ้งเบิ้งสภาพเตเว่นเนี่ยจังซี่รู้เลย
กับวัยรุ่นทะเลาะวิวาทนะครับเราก็จะ ดำเนินการนะครับเจ้าที่ของเรามากัน
ในรอบ ในรอบสิบจักปีเพิ่นว่าในรอบ
กับสองร้อยชีวิตนะครับ
โอ้จักปีพุ่น
มามาช่วยอำนวยความสะดวกมาช่วยดูแลพี่
ตั้งแต่เท้ากำกาดำ
เห็นบ่
น้องให้ให้เที่ยวกันอย่างมีความสุข
ที่มาล้ำอยู่นี่
แล้วก็บ่มีหมอลำอีกเลยเด้
ให้ดู
ยี่สิบกว่าปีแม่น
ดนตรีอย่างมีความสุขนะครับปลอดภัยกลับบ้าน
แล้วก็บ่มีหมอลำอีกเลยเพิ่นว่า
มีแต่หมอลำสิ่งมีแต่วงดนตรี
ทุกคนเดินทาง
แม่นหมอลำวงใหญ่สิบ่มีเลย
งานเลิกก็เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ
นี่มาจากทุกสารทิศคนมาหลายแห่ง
วันนี้ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับทำก็อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ทางนอกนี่โอ้ยหลายบักคัก
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ปานแดงครับท่านสารวัตรสถานีตำรวจภูธรหนองไม้งามครับหัวหน้าชุดรักษาความสงบความปลอดภัยในบริเวณงานในครั้งนี้ครับ และก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าครับเราไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มทุกชนิดนะครับที่มีแอลกอฮอล์นะครับเข้ามาสู่บริเวณงานครับ
แล้วแล้วข้างในนะฮะ
ข้างในเรามีจำหน่ายครับ
โอเคครับผม
ครับ คอยก็ยังงงอยู่เลยเนาะ
เอองงไปเลย
และที่สำคัญครับหน้างานครับเยาวสันวาสีเด้อพี่น้องครับ คอยประกาศตามป้ายเพิ่นบอกว่าเพิ่นเขียนว่าไม่มีตังอย่าห้าวเพิ่นว่า
แมน
เพราะเราเขียนไว้ว่าถ้าใครมีเรื่องทะเลาะวิวาทในบริเวณงานนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทุกท่านรับทราบโดยพร้อมเพรียงกันว่าถ้าใครมีปัญหาทะเลาะวิวาทภายในงานครับเราจะขออนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายและท่านจะต้อง
ครับ จ่าย
จ่ายค่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ้ยบอยแพงไปไหนดอกสามแสนสี่
โอ้โห
คนละเนี่ยครูเสก
เออ
แต่ถ้าคุณชกกับตัวเองได้เราก็จะปรับคุณคนเดียว
เออ ครับ
เนาะ
ครับแต่ถ้ามีทะเลาะวิวาทกันสี่คนก็ก็ทั้งสี่คนครับ
ทั้งสี่คนไม่ใช่หารนะครับคนละสามแสนสี่นะครับ
คนละครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเสี่ยงครับ
คนชาวปีมาที คือบ่พี่น้อง ขันผู้ใดหาวให้มันเสียกันเถอะ
แมน
เออเนี่ยแต่ถ้าเราสนุกสอดแจ้งฮอดหกโมงเช้าพี่น้องเอ้ยมือนี้
เออ ครับผม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและที่ขาดไม่ได้ครับหัวเรือใหญ่ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จริงๆครับอีกหนึ่งท่านครับคือท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองงามสองของเราครับขอเสียงปรบมือให้กับท่าน ผู้ในการไพศาลพูนใสครับนี่เดี๋ยวให้ท่านกล่าวทักทายครับนี่ ตัวตั้งตัวตีหัวเรือใหญ่เลยครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านไพศาลพลใสครับ
ครับ ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอครับท่านเอกวัฒน์พวงประโคน เอ่อท่านสจของเรานะครับ
อิหยังล่ะ
ท่านปลัด ท่านณรงค์ฤทธิ์ปานแดง เอ่อเอ่อ ครับท่านสงวนนะครับ กับท่าน ผู้อำนวยการ โรงเรียนหนองน้ำสองของเรานะครับท่านนภัสวรรณกระจายทอง พร้อมกับพี่น้องของเราทุกคนนะครับที่ขึ้นมาอยู่ที่ที่ที่นี่ เออวันนี้เป็นวันที่พวกเรารอคอยมานานแสนนานครับว่า
เก็บโทรศัพท์ได้บ่ ที่จังไหน
เราจะได้รับชม
ลืมโทรศัพท์
หมอลำในระดับประเทศ
ไปซื้อเสียลืมเอาโทรศัพท์
นะครับซึ่งพวกเรา เห็นในสื่อต่างๆมากมายวันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้ว นะครับ
เป็นไหนไปเอกต้น
ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เกิดจาก
สวัสดีครับ
โอ้ยผู้น้อยๆนึงเห็นผู้ใดก็ได้
แรงบันดาลใจของทุก
ก็เห็นไอ้นนท์น่ะนะ
คนของพวกเราทุกท่านนี่แหละครับ
ผู้ซ้ำนี่ละ
สี่สิบ
ว่า เราจะสรรหาทุนทรัพย์
สี่สิบปีไหนเบิ่งขึ้นหน่อยบ่ทันฮอดผมว่าบ่ทันถึงสามสิบ
เพื่อมาสร้างโดม
เสียนนท์บ่
ห้าสิบปีหนองแม่อำสองให้สำเร็จ
ทั้งทั้ง
เพื่อลูกหลานเราในอนาคต
ซ้ำกันครับ ซ้ำกัน
นะครับ
แม่นครับแม่นครับ
ต่อไปถ้าเสร็จแล้วลูกหลานเราก็จะไม่ได้ตากแดด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอฟซีไปเอกต้นผมบ่ทักก็สิบ่หาทัก
จะไม่ได้ตากฝนนะครับเราจะมีสถานที่ไว้จัดกิจกรรม
สวัสดีครับ
นะครับก็ขอบคุณพี่น้องเราทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยกันอุดหนุนนะครับได้ช่วยกัน
ครับขอบคุณครับโอ้ยแต่ใส่ผมทักผู้ใดนะผมกับผู้จักแล้ว
ส่งเสริมช่วยกันซื้อบัตร
ครับผู้จัก
บ่เพิ่นบ่เคยเห็นเฮา
นะครับช่วยเป็นแรงใจ
เออครับผู้จักผมก็ทักมาแล้วเนาะ
นะครับ
แต่
และอย่างที่
แม่นครับ
ท่านในอำเภอท่านได้เรียนไปเมื่อตะกี้นี้ว่า
มาครับมาครับ โจกมาอยู่
เงินที่ได้วันนี้ก็น่าจะไม่พอ
พี่เทิมครับช่วงนี้มาน้ำสองเดือนเหรอ
นะครับ โอกาสข้างหน้าก็ยังทางเราหนองแม่อำสองยังยินดี
พฤษภาครับเปิดแล้ว ขอบคุณครับ
อ้าแขนรับผู้ที่มี
พระเอกกำกาดำนั่น พระเอกกำกาดำผมเห็นยี่สิบปีที่แล้ว
จิตเป็นกุศลที่จะมาช่วยเหลือทำให้ลูกๆหลานๆของเราได้
พอหยุดบ่
แมน
พอหยุด
เรียนอย่างมีความสุข
คุณฉลองโบสถ์วัดสายตีแปด
นะครับเรายัง
อ๋อ
เปิด
แล้วเป็น
รับ
แล้วเป็นพระเอกกับนางเอก
นะครับบริจาคเพื่อจะมา
นางเอกพรไหมพรพิรดี
สร้างโดมต่อไปนะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องเราทุกคน
ครับ
ยี่สิบปีเลยเนี่ย
ทุกท่าน นะครับได้ชมหมอลำ
แต่ปีสี่แปด
วงใหญ่ระดับประเทศด้วยความสนุกสนานครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้อำนวยการไพศาลพลใสครับประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองแม่งามสองครับโอ้ยอยู่ท่านน้องอุ๋งอิงมานอกพ่อใหญ่เอ้ยข่อยว่า
สอนคน พี่น้องหลายแฮง
ลูกลูกพี่คอยลูกพี่ครับ
เอฟเอฟซีเจ้า
เออไอ้จ้อม
ป้า ข่อยยังแล้ววะมือมือเสามาเอาน้องอุ๋งอิงขึ้นย่ำใสเพิ่นว่าเนี่ย
เอาพี่น้อง
โอ้ยมาคุณอ่ะเพิ่นเพิ่นเห่าเพิ่นแต่เพิ่นกินเอ็มร้อยห้าสิบบ่ครับโอ้
เบื้องด้าน
คุณอ่ะ
หน้าครับมองด้านหน้าขายตัวแห่งหลายพี่พี่น้องครับ
ครับกำลัง ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านนายอำเภอ เอกวัฒน์พวงประโคนครับท่านพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ปานแดงท่าน ไพศาลพลใสครับและขอเสียงปรบมือให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาในวันนี้ครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับและปรบมือให้กับแขกผู้มีเกียรติที่อยู่บนเวทีทุกท่านครับ
ครับผม
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนี่ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ
เห็นบอกว่าพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ
ผู้เสีย ในอำเภอเพิ่นบอกว่า ผมสิเปิดแต่สองทุ่มครึ่ง
สนามมุมกว้างครับมื้อนี้ ถ้าแม่นเต็มนี่
แมน
เจ้าสิได้เบิ่งหมอลำตั้งแต่สามทุ่มเห็นว่า
คือสิคัก
ครับ
ผมเปิดแป๊บเดียวยังไม่ถึงสามทุ่มแต่ณช่วงนี้พี่น้องอย่าฝ่าวะอย่าฝ่าเขียวหมอลำเด้อเต้ยเต้ยเต้ยอย่าฝ่าเด้อเพื่อนสีเริ่มทำการแสดง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงครับสามทุ่มตรงครับพี่น้องครับ
วันนี้พบกันแน่นอนครับและที่สำคัญ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือเริ่มเล่นนะครับเป็นต้นไปถึงหกนาฬิกาตรงสอดแจ้งจางปาง
แมนครับ หกโมงเช้าครับ เออวันนั้นพี่
อยู่กันมองนี้
อย่าเฝ้าหนีจากกันด้วยครับเด้ออยู่เป็นหมู่กัน
คุณน่ะตัวอย่างเบิ้งตัวอย่างคนนี้ครับ
อืม
กันเมื่อไหร่มาเบิ้งตัวอย่างเบิ้งครับ
ด้านหน้าครับพี่น้องครับ
ผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
มี นะอย่าเอาไปด้านในเพราะว่า
เอาผู้เสกเอานั่นวะเอาเอา
เอาอนุญาตให้นำขวดแก้วเข้าไปด้านในเนาะมีจุดทิ้งขยะทั้งมุมฝั่งด้าน
เอากาไทยโจมกันครับ
เอ่อพวงกุญแจครับโตโยต้าอีซูซุ
ซ้ายและด้านขวานะคะทิ้งให้ตรงจุดให้
ด้านหน้าคนหลังไหลเข้ามาเรื่อยๆครับโอ้หลายแห้งหลายแห้งด้านหน้าพอ
สองสองโตโยต้าครับโตโยต้า อ่ามีทั้งพวงกุญแจโตโยต้าแล้วก็
นะครับอยู่ด้านนอก ย่างหลายเลยครับ
สีน้ำเงินน้ำ
มาเติม
พวงสีเขียวๆผม
อย่าฟ้าเหลือสิบบาทเฮ้ย
ของคุณเอหายมานะครับเด้อ
ตัวน้อยๆเดี๋ยวพวกหน่อยเป็นหมอลำเป็นน้ำบอเนี่ย
ครับ ถ้า ถ้าท่านจะ
ถ้า ท่านมารับที่โรงเรียนเอารถคันนี้ครับ
มาขอไปยูบูก่อนเด้อแม่สิเอาเด้อ
เราจะให้ท่านเสียแค่พันหนึ่งครับ
เอามาเติมมาก่อนเด้อนะคะฝั่งด้านซ้ายเขาบอกว่าเป็นคุณผู้หญิงฝั่งด้านขวาแม่นบอ
ไปรับที่หน้าประตูนะสองพันอ่าไปรับที่หน้าประตูสองพันแต่ถ้าไม่เอารถเราเราจะเอารถท่านไปจำนำเพื่อมาทำโดมนะครับ
ด้านซ้ายมือของอัน
แม่นขอจุดที่
ทางเข้าเนาะคุณผู้ชายเข้าโซนฝั่งด้านนู้นนะคะขวามือฝั่งด้านนู้นเด้อผู้ใดมาน้ำกันกับปล่อยมือกันสักแป๊บนึงก่อนแล้วก็
ลงขั้นใดครับเลยครับครับท่านท่านใดทำหายนะครับ รับได้ที่คุณคุณนะครับตรงหน้าประตูฝั่งนู้นนะฮะหน้าประตูฝั่งนู้น
ครับ
ย่างเข้าไปให้เพื่อนกินก่อนเนาะนะคะอย่าเอาขวดแก้วเอ็มร้อยห้าสิบเข้าไปเด้อผู้ใดกินแล้วเอาขวดมาทิ้งอยู่พี่
และก็ขออนุญาต ผู้ใหญ่ใจบุญครับตอนนี้โดมของเรานี่ ก็ตามที่ท่านประธานบอกมาครับแต่ไม่พอครับถ้าท่านใดสนใจที่จะร่วมทำบุญร่วมบริจาคนะครับ
หนูมีจุดทิ้งขยะนะจ๊ะ จุดทิ้งขยะขวดแก้วนะคะทิ้งเข้าไปได้เลยค่ะ
เรายินดีที่จะออกไปอนุโมทนาไปด้วยครับเพื่อไปลดหย่อนภาษีนะครับลดหย่อนภาษีด้วยปีที่แล้วผมได้สองพัน
นะคะทิ้งเข้าไปได้เลยแต่ถ้าใครอยากดื่มเอ็มร้อยห้าสิบวันนี้แจกให้เอฟ ซีทุกคนแม่ยางเขามาหาหนูเนี่ยหายางเขามาไกลๆเนี่ย
ผมไปเลยห้าห้าศูนย์เอ้ยผมตอนแรกได้สี่สิบบาทครับแต่ผมลืมไปว่าผมเป็นลูกกตัญญูผมก็เลยลงไปว่าดูแลพ่อแม่ให้ดีผมได้ไปหกพัน
เออใครอยากดื่มเดินมาปุ๊บรับปั๊บยกดื่มเติมพลังได้เลยดื่มเสร็จขวดแก้วทิ้งที่ ด้านหน้าบูธเรามีจุดทิ้งขยะให้นะคะและอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราแจกให้เป็นเอ็มร้อยห้าสิบรสชาติดั้งเดิมสู่เมืองนครปลอดค่ะนะคะครบรอบสี่สิบปีอย่างฟ้าเหลือสิบบาทนะคะสูบนี้ราคาขวดละสิบบาทมีวาง
ได้หกพันดี ผมเอาไปก็ได้ที่สองพัน นี่ดูแลใครบ้างครับโอ้ยทุกคน ที่ผมบอกเนี่ยผมว่ามันลงข่าวแล้วเรื่อยๆพี่น้องครับแต่อย่าเฝ้าแจกไปนะครับ เพราะว่า หาเครื่องผมโอ้แต่งตัวทุกวัน
เอาแต่จะอย่างไรก็ตามครับผมนะครับต้องขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านเลยนะครับที่
ขายจำหน่ายแล้วนะคะตามร้านค้าทั่วไปร้านโชห่วยนะคะหรือว่าจะเป็นที่แมคโครนะคะทุกสาขาทั่ว
ร่วมด้วยช่วยกันครับมา ร่วมบุญร่วมกันครับ
ยอดครับโอ้สอนสอนพี่น้อง
ประเทศเลยไปหาซื้อกันได้แล้วนะจ๊ะราคา
สั่งโดม
เขา
ขวดละสิบ
มันแล้ว
สองทางเลยเลยครับ
บาทเท่านั้นนะคะอย่างฟ้าเหลืองสิบบาทนี่รสชาติเข้มข้นเหมือนเดิมอร่อยเทปปากเอ็มร้อย
เก็บมาหลายปีแล้วปีนี้เราเป้าหมายครับอยากให้มันเสร็จครับ เพื่อปีต่อไปจะได้เห็นแค่อื่นมาขึ้นมา ครับ
พอเถอะครับ
อ่ะคุณพี่ใครที่เข้ามาเชิญรับฟรีด้านนี้
ผมว่าครับ ครับ ก็ใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วมาวันนี้ครับขอให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์ครับขอให้ท่านถูกรางวัลที่สองครับส่วนรางวัลที่หนึ่งขอเป็นครูเสกกับครูนัทครับเพราะว่าถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะทำให้เลยครับครูครับ
วันที่หนึ่ง โอเค แม่นคอยกันคงจัดที่กัน
ครับครับเอาเรารบกวน
ยอดครับ
เวลาอันมีเกียรติของแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ป้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับคนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
นานพอสมควรครับก็ต้องขออภัยวาจาใดที่ล่วงล้ำกำ
นะครับ
แมนครับ
กายครับก็ต้องขออภัยด้วยครับ
โยมเย้าก็เสาแย่เพื่อความอรรถรสในการฟังครับผม
ครับสำหรับผมครูนัทพลจันงามครับคุณครูโรงเรียนบ้านหนองมะงามสองครับ
สำหรับผมครูเสกสรรจันโอชาเย็นครับจากโรงเรียนหนองไม้งามหนึ่งครับขอกล่าวคำว่า
ครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บเบิ่งหมอลำมวลมวลเด้อครับ
สุดยอดคร
เดี๋ยวสามทุ่มคัรับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอลังการโชว์ครับ
บ
ครับผม
วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยครับพี่น้องครับ
ขอบคุณท่านนายอำเภอครับขอบคุณท่านผู้กำกับ ขอบคุณท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านครับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนครับที่มีส่วนร่วมครับในงานสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณท่านนายอำเภอเอกวัฒน์ครับผมพวงประโคนครับผมท่านนายอำเภอบ้านกรวดครับผมแล้วก็ท่านปลัดชนรงค์ครับท่านพันตำรวจโท
ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้ อ
ณรงค์ฤทธิ์
นะครับ
ครับผมขอบคุณท่าน
ขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกันครับพอกันคลิปไหมพี่น้อง
สารวัตร นะครับผมที่มา ให้เกียรติกับเวทีของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวไปแต่งหน้าก็ถ้าได้แต่งหน้าอยู่พี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับสำหรับค่ำคืนนี้